สวัสดีครับ วันนี้ ก็จะคุยเรื่องไก่ พม่านะครับ วันนี้ ก็จะเน้นคุยเรื่องไก่พม่าดั้งเดิมนะครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่ ยี่สิบกว่าปีเนาะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปี ย้อนหลังนะครับ ตั้งแต่ สมัยนั้นผมก็ยังทำงานอยู่นะครับ อยู่ แถวบางพลีสมุทรปราการนะครับ ก็สมัยนั้นก็รู้สึกว่าจะ ชอบไก่นะครับ แต่เป็นไก่พม่านะครับ สมัยนั้น ผมชอบในสไตล์ การชนนะครับ แบบตีไม่ได้จับประมาณนี้นะครับ ถอยตีถอยตีใช้ต่อจัดนะครับ ก็มีความชื่นชอบก็หา มาเลี้ยงนะครับ หามาเลี้ยงหลายตัว ขอซื้อลูกไก่เขามานะครับ ตัว ลูกเจี๊ยบตัวเท่ากำปั้นนี่นะครับ แต่ก็ได้มาคู่หนึ่งประมาณนี้นะครับ ก็คู่ละห้าร้อย สมัยนั้นก็ ด้วยความเราชอบนะครับ เพราะว่าเป็นไก่ แบบ ไม่ต้องจับก็ว่าได้นะครับ เป็นพม่ารอยเล็กนะครับ เป็นรอยเล็ก โตเต็มที่ก็อยู่ที่สองโลนะครับ ก็หาคู่ยากนะครับ สมัยนั้น ไก่จะมีตั้งแต่ ที่เขาชนชนกันก็อยู่ประมาณสามโลนะครับ สองโลหก สองโลหก สองโลเจ็ด ถึงสามโลประมาณนี้นะครับ รอยเล็กเกินไปก็หาคู่ไม่มีนะครับ ก็แค่เลี้ยง เป็นแนวทางที่เราชอบนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่นั้นมาเราก็เอามาผสม กับไซง่อนมั่ง ไก่ไทยมั่งนะครับ ก็ได้ลูกออกมา ก็ เป็นแนวทางนะครับ ก็จากนั้นมานะครับ ตั้งแต่ไก่ เมื่อก่อนจะเป็นไก่ที่ชอบ แข้งหน้านะครับ และก็ไม่ค่อยจับนะครับ ไม่จับตีเลยละ ไม่ต้องใช้ปากนะครับ เป็นไก่ที่ชอบ ออกตีนเปล่าเยอะๆนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ จาก จากที่เคยตีนเปล่า จัดๆก็ เหลือน้อยลงนะครับ ก็มี ตีมั่ง แต่ก็น้อยนะครับ ก็ใช้ปากจับเป็นซะส่วนใหญ่นะครับ ก็เลยเป็นไก่ ณ ปัจจุบันจะเป็นไก่ลูกผสมนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่ นั้นมาผมก็เชื่อนะครับว่าเป็นไก่ ที่เขา ผสมกับไก่โครงสร้างนะครับ เพราะว่าให้เป็นไก่รอยใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะว่าจะได้หาคู่ได้นะครับ ถ้าเป็นไก่พม่าแท้ๆจริงๆนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ ผมว่าหายากนะครับ เพราะว่าไก่ แท้ๆส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไก่เล็กนะครับเป็นเล็กเล็กมากเลย อยู่ที่สองโลนะครับเต็มวัย สองโลหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ก็เลยมีการพัฒนาให้รอยใหญ่นะครับณปัจจุบัน ในบ่อน ในสนามชนนะครับก็จะอยู่ที่สองสี่สองห้านะครับนั่นคือเป็นไก่พม่านะครับพม่าแต่เป็นไก่พม่าลูกผสมมาแล้วนะครับที่เขาผสมไก่ เชิง ไก่ง่อนประมาณนี้นะครับมา ก็เลยได้เป็นแนวทาง ตรงนี้นะครับ แต่ไก่แท้ๆจริงๆณปัจจุบันนี้ผมว่าหายากนะครับ ก็ เพราะว่าแท้ๆจริงๆมันจะเล็กนะครับเล็กแต่ คมนะครับ เล็กคม ตีแม่นนะครับแม่นสุดๆก็ว่าได้นะครับ ถ้าไม่ปิดตอนี่ ถือว่าใช้ตอจัดเลยนะครับ เป็นการที่เสี่ยงมากๆนะครับ แต่ณปัจจุบันณปัจจุบันนะครับก็ถือว่าการพัฒนา จะ ผสมไก่โครงสร้างนะครับเนื้อหนังดี เข้ามานะครับไก่เลยเป็นรอยใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ ผมเชื่อนะครับว่าทุกวันนี้จะเป็นไก่ลูกผสมมากที่สุดนะครับสำหรับไก่พม่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเล่าสู่กันฟัง ครับผม